สวัสดีครับ ช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ทุกคนก็กักตัวอยู่บ้านนะครับ ก็มีเวลาว่างเยอะนะครับ เราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ผมคิดว่าเราก็ควรจะมาออกกำลังกายนะครับ เพื่อสู้กับโรคโควิดนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่อยากจะซื้อเครื่องออกกำลังกายนะครับ ผมว่ามันแพงนะครับ ผมก็ทำเองนะครับ โดยใช้ท่อ พี วี ซี นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เป็นเครื่องออกกำลังกายแบบวิดพื้นนะครับ รับน้ำหนักได้ประมาณถึงร้อยกิโลนะครับร้อยร้อยโลนี้สบายๆเลย เพราะผมก็หนักประมาณเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับ ใช้ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำยังไงนะครับ
ขั้นแรกนะครับเราก็ไปร้านวัสดุก่อสร้างใกล้ๆบ้านนะครับไปเลือกท่อ พี วี ซี นะครับไซส์น้ำประปาตามบ้านเราเนี่ยแหละครับเอาให้ถนัดมือเรานะครับ แล้วเราก็ไปดูข้อต่อสี่ทางครับเป็นข้อต่อมือจับนะครับกับฐานนะครับแล้วก็ข้อต่อตรงครับ ข้อต่อแบบปลายตันนะครับเพื่อไว้ปิดตรงด้านปลายของอุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นกันกระแทกนะครับใส่ตรงด้ามจับนะครับแล้วก็กันลื่นด้วยเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยครับ
หลังจากที่เราได้ ซื้ออุปกรณ์ครบแล้วนะครับ เราก็นำอุปกรณ์มาประกอบกันนะครับ โดย เราเอาข้อต่อที่เป็นข้อต่อสี่ทางนะครับ ที่ผมให้ดูนะครับ นะครับ เราก็จะมาต่อกัน ข้างหนึ่งครับ ข้างหนึ่งจะใช้ประมาณสี่ตัวครับ ข้อต่อสี่ทางสี่ตัว เนี่ยครับ คือที่ผมต่อผมไม่ได้ใช้กาวนะครับ ผมจะใช้ท่อครับ ท่อยัดเข้าไป คือเราจะวัดวัดในรูเนี้ย เนี่ยหาตลับเมตรมาวัดรอยต่อมันจะได้สนิทกันนะครับนะครับ และเราจะใช้ท่อตัวนี้เป็นการเชื่อมครับ ท่อน้ำ เนี่ยหลังจากเราทำเสร็จมันก็จะได้รูปทรงประมาณนี้แหละครับ ครับ นี่ แล้วตรงนี้พอเราต่อเสร็จแล้วนะครับเนี่ยหัวท้ายเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยสวยเอาตัวนี้มาปิดอีกตัวนะครับนี่ ครับ ปิดอย่างนี้นะครับนะครับ หลังจากที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ครับนี่ คือด้านล่างนี้จะกว้างกว่าด้านบนนะครับเพื่อให้เวลาเราวิดพื้นแล้วมันไม่พลิกครับเนี่ย ไม่มีพลิกครับแต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นว่ามันยังลื่นอยู่นะเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็จะ ทำให้มันหนึบขึ้นนิดนึงนะครับโดยการใช้แผ่นตัวนี้ครับ เป็นแผ่นยางนะครับ แผ่นยางที่มีกาวนะครับแล้วเราจะมาแปะเดี๋ยวมาดูครับว่าแปะเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เราก็จะมา เพิ่มความนุ่มที่มือสักหน่อยหนึ่งนะครับ แปะแนวยาว นี่นะครับ เวลาลงมันจะได้นุ่มนิดนึงนะฮะ นี่ได้แล้วครับนี่ฮะ เครื่องออกกำลังกายครับผม
What the hell is going on?